ลุกขึ้นเร็ว ไหนดูดิ เอ ไหนให้แม่ดูก่อน เอาเลยอืม โอ้ยโอ้ย ไปไหนเรานั่งลง เออตูดออกแล้ว โอ้ยมันสนเว้ย อืม ไปไหนแล้ว อืม อ่ะนั่งให้ดีเลย โอ้ย โอ้ยแม่ง่วงนอนแล้วเนี่ย นั่งให้ดีเร็ว เร็วนั่งดีๆโอ้ยอืม อีกลูก เนี่ยเดี๋ยวคอพับโอ้ย น้อง นั่งดีๆลูก